สวัสดีครับ วันนี้ผมนั้นมาอยู่กันกับ เกม Roblox นั่นเองครับผม สวัสดีเข้าสู่ช่อง ของ pooh-4.0 TV นะครับผม ไปเลย ไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันเลย อ้าว มีคนมาท้า อือฮะ นี่ดีกว่า เปิดเพลง
Three, two, one, go!
โอเค so ในโหมด hard มา อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม เพราะว่าเวลาเล่นเนาะ ไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วแหละ ทำไมอะ ไม่อยากเล่นเหรอ เอาเว้ย โอ้โห ทำไมมันพูดอะ ทำไมมันพูดกับ ดันเพียบเลยนะ พูดผิดก็พลาดเลย ผมได้เป็นเหรอ 49,000 โอเค 45,000 กับ 49,000 ใกล้เคียงนะครับผม จบ ผมเล่นคนเดียวดีกว่าเนาะ สนุกกว่า เอาอะไรดี ฮิสเหรอ กาเซโลเหรอ ซิลเวอร์ไม่เอา แมทเหรอ อิมโพสเตอร์ละกัน มิดดาวไปเลย
Three,
เพลงสุดท้ายของ ตัวสาว ดึกดึกดึกแต่เอาเกิดเจ็บคอ ถึงแสง